นี่ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนทำสามเหลี่ยมเมอร์มิวดาโอ้โหสามเหลี่ยมเมอร์มิวดาอันนี้ผมเปลี่ยน skin แล้วครับ ผมเปลี่ยน skin เรียบร้อยแล้ว
อยากกลับตัวกลับ
ซึ่งข้างหลังผมก็จะเป็น
ใจอยากเป็นคนที่ดีพอ
ตอนนี้พวกเราไม่สามารถ
แต่จะขอ
อุปกรณ์
ให้เธอจงรอได้ไหม
นั่นนะครับ วันนี้ ทำสามเหลี่ยมเมอร์มิวดาก็ คือมือ แล้วก็อะไรอีกไม่รู้ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
เธอทำให้ฉันอยากเป็นคนที่ดีกว่านี้
ก่อนหน้านี้ เอาละครับซึ่ง
เธอทำให้ฉันมีความตั้งใจ
อุปกรณ์ก็จะมี น้ำ เอ้ยไม่ใช่ นี่น้ำ
มากมาย
เรือ ไข่
เธอทำให้ฉันอยากทำให้เธอไม่อาย
NPC ดาบ ดาบไว้ทำอะไร ดาบไว้ตี NPC เมื่อ
เวลาที่ใครถา
วางผิดนะครับ เราจะไป
ม
พาไปดู
ว่าเรานั้นเป็นอะไร
Wither หาย ไม่เป็นไรครับ ผมสร้าง Wither ไว้
เคยได้แต่คิด
เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวอะไรมายุ่ง
ปล่อยให้ชีวิตเสเพล
ซึ่ง ตอนนี้ให้คุณ
เคยแต่ทุ่มเทเวลาให้คน
ขุดเป็น 5 คูณ 5นะครับ
มากมาย
2
ไม่เคยจะคิดอยากมีชีวิตเพื่อใคร
2
แต่ในวันนี้ จะมีไว้เพื่อเธอ อยากกลับตัวกลับใจ อยากเป็นคนที่ดีพอ
เอ้ยวางผิดวางผิด
แต่จะขอ
เอาบล็อกยากด้วยนะครับ
ให้เธอจงรอได้ไหม
เพื่อ คุณเผื่อคุณขุดผิดนะครับ
รอฉันคนนี้ อยากดีพอให้สมที่เธอนั้นโน้มตัวลงมาอยู่ข้างฉันเพราะเธอคือคนสำคัญ
โอเค งั้นขุดอันนี้ต่อ
บอกเลยไม่ต้องเกรงใจ
เมื่อคุณขุดแบบนี้แล้ว
อยากดีพอให้สมกับความรักที่เธอให้มาเข้าใจไหม
อันนี้อย่าทำตามผมนะจริงๆ จริงๆแล้วมันต้องทำแบบอย่างอื่นนะครับ เพื่อขุดเสร็จแล้วคุณได้ขุด ทะลุโลกไปเลยครับ
ไม่มีอะไรที่มันมากไป
ไม่ใช่ไหม
กับคนที่เป็นหัวใจของฉันคนนี้
เปิบเปิบเปิบ เอามือมาไว้ขุด เอามือมาไว้ขุดนะบอกตรง
ที่ให้วันนี้อาจเป็นเพียงคำสัญญา แต่ว่าเวลาจะทำให้เธอมั่นใจ ไม่เคยจะคิดอยากมีชีวิตเพื่อใคร แต่ในวันนี้ จะมีไว้เพื่อเธอ อยากกลับตัวกลับใจ
เมื่อคุณขุดเป็นแบบนี้แล้วคุณก็
อยากเป็นคนที่ดีพอ แต่จะขอ
ขุดรอบๆแค่บล็อกเดียวนะครับ
ให้เธอจงรอได้ไหม
ขุดแบบนี้
รอฉันคนนี้
แบบนี้ต้องถึงรอบๆอะครับแบบนี้ต้องถึงรอบๆ
อยากดีพอให้สมที่เธอนั้นโน้ม ตัวลงมาอยู่ข้างฉันก็เธอคือคนสำคัญ บอกเลยไม่ต้องเกรงใจ อยากดีพอให้สมกับความรักที่เธอให้มาเข้าใจไหม ไม่มีอะไรที่มันมากไป กับคนที่เป็นหัวใจ
คุณขุดแบบนี้แล้ว <coughs> ให้คุณวางน้ำครับ
ของฉันคนนี้ ก็อยากกลับตัวกลับใจอยาก
ให้คุณวางน้ำแบบนี้ครับ
เป็นคนที่ดีพอ แต่จะขอ
นี่อันนี้ก็เว้นเว้น
ให้เธอจงรอได้ไหม
เว้น เว้นเว้นเว้นครับ ให้เว้น
รอฉันคนนี้
ที่สำหรับน้ำนะครับ
อยากดีพอให้สมที่เธอนั้นโน้มตัวลงมาอยู่ข้างฉัน
ใส่ไปอ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ วาง
ก็เธอคือคนสำคัญ บอกเลยไม่ต้องเกรงใจ อยากดีพอให้สมกับความรักที่เธอให้มาเข้าใจไหม
ถ้าคุณวางผิดคุณเอาทาง
ไม่มีอะไรที่มันมากไป
ช่องนะครับ เว้นไปเรื่อยๆ
กับคนที่เป็นหัวใจ
ปุ๊บปุ๊บจัดจังหวะให้ดีก็วาง
ของฉันคนนี้
เสร็จแล้วครับ รูปหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดูสิ อย่างกับปากของ
อยากดีพอให้สมที่เธอนั้นโน้มตัวลงมาอยู่ข้างฉัน
อะไรไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้นะ แล้วจากนั้น คุณก็วางน้ำตรง ที่เว้นไว้นะครับ
ก็เธอคือคนสำคัญ
เว้นไว้
บอกเลยไม่ต้องเกรงใจ
ปึ๊บเอาปึ๊บเอา
อยากดีพอให้สมกับความรักที่เธอให้มาเข้าใจไหม
ผมจะสงสัยต้องทำแบบนี้ ก้มหน้าก้ม วาง ค่อยๆวางก็ได้ครับ หรือวางรีบไม่ได้นะคะ
ไม่มีอะไรที่มันมากไป
เพราะว่า เดี๋ยวมันจะเละไป
กับคนที่เป็นหัวใจ
นอกกรอบนะครับ
ของฉันคนนี้
นี่ต้องวางนี่ ปึ๊บ วางเข้าไป วางเข้าไป วางจนกว่าจะมีช่องว่างหมดนะครับ เอาละครับ แค่นี้ครับ คุณก็จะได้สามเหลี่ยมเมอร์มิวดานะครับ แต่คุณจะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือ คุณ NPC ไม่พายเรือใช่ไหมเราต้องให้ NPC พายเรือ แต่ผมขี้เกียจให้มันพายเรือ มันยากมาก เราต้องพายเรือแบบ ให้เร็วที่สุดและให้ NPC เนี่ย NPC มันพายเองนะนั่นแหละ ออกจากรวดเร็ว ให้ออกจากรวดเร็วจากนั้นมันก็จะพาย แต่ผมขี้เกียจผมจะพายให้มัน ผมแบบ เกลียด เราจะเอาด้านไหนก็ได้ครับ ให้มันเป็นแบบสามเหลี่ยมเมอร์มิวดาให้มันมีทะเลอย่างหนึ่ง เอาจะเอาน้อยๆสุด มาขุดต่อ เมื่อกี้ผมขุดผิดนะครับ เอาละครับ พอเมื่อคุณขุดเป็นแบบนี้ หรือคุณจะขุดให้ยาวก็ได้นะครับ ขุดให้ยาวก็ได้ แต่ว่าผมจะขุดเล็กๆหน่อยนะครับ มันจะได้ดูง่ายไม่ต้องเสียเวลานะครับ นี่ก็วางน้ำไปเละๆเลยครับ วางน้ำให้จนเต็มบ่อนะครับ หลังจาก part ที่แล้วผมสอนให้ทำหินนะครับให้ทำอิฐ Part ที่แล้วผมสอนให้ทำอิฐนะครับ ที่มันเป็นหินอะแต่คุณจะไม่ถ้าคุณอยู่โลกนี้คุณจะไม่สามารถหาไม้ได้เพราะมันไม่มีต้นไม้ เอาแล้วครับ พอเมื่อคุณ เติมน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณเติมน้ำเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ คุณก็ขุดครับ เพราะกันไม่ให้น้ำมันเข้ามาครับ ขุดปุ๊บมันก็จะเข้ากันขุดปุ๊บมันก็จะเข้ากันนะครับ น้ำมันจะเข้ากันไม่ใช่ตัวคนมันเข้ากันนะเฮ้ยเดี๋ยว มันเหมือนตัวไอ้อ้าปากเดี๋ยวเนี่ยโอ้โหดูสิสวยงามมากขอเก็บถ่ายรูปก่อนนะครับ ถ่ายรูปแชะ อึ๊บ ถ่ายยังวะ ถ่ายแล้วนะ ถ่ายเสร็จยังเนี่ย แชะอีก <laughs> รู้สึกจะถ่ายยังไม่เสร็จเสร็จแล้ว นี่ลองถ่ายไปที่ลึกนี่ไง หลังจากนั้นครับให้วางเรือ หรือคุณจะวางดินไปก่อนก็ได้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เอ็น เพื่อไม่ใช่สิ เพื่อจะให้วาง NPC ได้ง่ายขึ้นนะครับ จะวางผิดวางถูกก็ได้ เพราะว่าไม่ใช่ตัวเราอยู่แล้ว คุณจะวางผิดวางถูกก็ได้ครับ อุ้ยจะวางแค่นี้ อุ้ยอีกแล้ว เอาครับ ถ้าผมทำแบบนี้ไปทำกำแพง ผมจะได้วางง่าย แบบ หักเรือเข้าไปแล้วก็วางไข่ NPC ตรงนี้ มันก็เปิดมันก็ไอ้นี่เลย วางเรือตรงนี้ แล้วก็วางไข่ แล้วก็ปล่อย NPC ตรงนี้มันก็จะ มาตรงนี้เลยครับ แต่บางทีมันก็ไม่ทำนะ เอาเราจะวางเรือนะครับ ไว้เรือจะไปไหนเจ้าเรือ เจ้าเรือ เดี๋ยว part หน้าผมจะสอนทะลุ อะไรนะทะลุกำแพงครับ นี่ตอนนี้เราก็วางเรือเรียบร้อยแล้ว วางไข่ NPC เถอะ ต้องวางสูงๆหน่อย NPC มันจะนี่ไงมาเฮ้ยเดี๋ยว นี่ครับมันก็ จะพอดีนะครับ เฮ้ยเพื่อน NPC วันนี้จะไปไหนดีอ่ะนั่นมันสามเหลี่ยมเรดิวด้านี่ระวังด้วยระวังนะเดี๋ยวมันจะดูลงไปมันดูดแล้วมันดูดแล้วเอ้ยเร็ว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 รีบหนีเร็วรีบหนีแล้ว เอ้ยความโชคดีนะดิเฮ้ยนายอยากขับไปฉันจะฆ่านายเราจะตายพร้อมๆกัน โอ้ยชิบหายอ้ายชิบหายจะตายพร้อมๆกัน วู้ฮู้ เฮ้ยฉันไม่อยากตายฉันไม่อยากตายสามเหลี่ยมเมอร์บิวด้าโอ้ว้า เฮ้ยช่วยด้วย ตัวเราไม่ตายเพราะเราไม่มีชีวิต เป็นโหมดสร้างสรรค์นะครับ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ